สวัสดีครับ ผมนายซัฟฟินไบรรหัสนักศึกษา 6721160005 ครับ วันนี้ผมจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย เรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในยุคดิจิทัลอย่างปลอดภัยนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อ่ะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องนะครับคุณครูอยากจะถามนะว่า นักเรียนเคยใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน โทรศัพท์เลยหรือว่าอะไร
iPad ค่ะ
iPad คอมพิวเตอร์iPad คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วนักเรียนเคยเจอข้อความแปลกๆไหมในตอนที่นักเรียน
เคยค่ะ
อะไรบ้างครับ
คุณได้รับเงิน 1,000 บาท
แล้วนักเรียนทำยังไง
ไม่สนใจค่ะ
ไม่สนใจอ่ะอันนี้
กดคลิกค่ะ
กดคลิกแล้วเกิดอะไรขึ้น
ติดไวรัส
ติดไวรัสไม่ได้นะครับถ้างั้นวันนี้เราจะมาเรียนกับใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยว่ายังไงบ้างนะครับ วันนี้คุณครูก็มีเกมให้เล่นด้วยก่อนที่เราจะเล่นเกม ก็ต้องเรียนกันก่อนโอเคการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในยุคดิจิทัลอย่างปลอดภัยคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศคือการใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารในการจัดเก็บค้นหาส่งต่อและประมวลผลข้อมูลให้กลายเป็นสารสนเทศที่มีความหมายและใช้ประโยชน์ได้ ในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นสังคมฐานความรู้ผู้ที่มีข้อมูลและสารสนเทศมากกว่าจะได้เปรียบ ดังนั้นการปกป้องข้อมูลจากภัยคุกคามและการมีจิตสำนึกกับจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ใช้ทุกคนต่อไปนะครับพลเมืองดิจิทัลคืออะไร รู้ไหม ไม่รู้โอเคมาพลเมืองดิจิทัลหมายถึงบุคคลที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลเป็นประจำได้อย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบและมีประสิทธิภาพลักษณะพลเมืองดิจิทัลมีดังนี้8ลักษณะหนึ่งเป็นอะไรหนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์สองป้องกันภัยคุกคามและบุคคลไม่หวังดีสามรักษาความลับและข้อมูลส่วนตัวสี่การใช้เทคโนโลยี รบกวนหรือทำร้ายผู้อื่น 5. เคารพสิทธิผู้อื่นและรับผิดชอบต่อการใช้งานออนไลน์ 6. การใช้อย่างพอดีเพื่อป้องกันสารเสพติดและปัญหาสุขภาพ 7. รู้เท่าทันสื่อไม่หลงเชื่อข้อมูลเท็จ 8. ส่งเสริมการสื่อสารในชีวิตจริงกับคนรอบข้าง นักเรียนมีอะไรบ้างใน 8 ข้อนี้ ในตอนนี้ที่นักเรียนคิดว่านักเรียนมีพลเมืองที่ดี
ข้อสามค่ะ
ข้อ3รักษาความลับและข้อมูลส่วนตัวของใครเอ่ยของเพื่อน
ของตัวเองค่ะ
ของตัวเองนึกว่าของเพื่อนความลับเยอะ โอเคต่อไปนะครับ ข้อใดบ้างที่ไม่ควรเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตอะไรบ้างนักเรียนรู้ไหม
ไม่รู้
ลองยกตัวอย่างที่เรารู้อะไรบ้าง เช่นอะไรบ้าง
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ทำไมถึงไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีมิจฉาชีพมาติดต่อ
ถูกต้อง อีกคนนะครับ
เลขบัตรประชาชนค่ะ
เลขบัตรประชาชนทำไม
เดี๋ยวคนจะรู้รหัสบัตรประชาชนเราเดี๋ยวเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายค่ะ
เก่งมาก ถูกต้องเลยข้อมูลส่วนตัวคือข้อมูลที่เป็นความลับไม่ควร เปิดเผยและ ไม่ควรเผยแพร่ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้แก่ 1 ชื่อและนามสกุลจริงที่อยู่โรงเรียนที่อยู่อีเมลวันเดือนปีเกิดของเราหมายเลขโทรศัพท์ของเราชื่อและนามสกุลผู้ปกครองและก็ ภาพถ่ายที่มีรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวเช่นบัตรประชาชน หนังสือเดินทางเนื่องจากข้อมูลเหล่านี้อาจถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมหรือมาหลอกลวงเราได้ ตัวอย่างพลเมืองดิจิทัลที่ดี อ่านโจทย์เดี๋ยวกูจะอ่านโจทย์แล้วให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับเมื่อนักเรียนได้รับข้อความต่อไปนี้ในช่องทางแชท Facebook หรือ LINE นักเรียนคิดว่า ควรปฏิบัติอย่างไร เดี๋ยวคุณอ่านโจทย์ ข้อที่1นะครับ สมมติว่าเราได้จาก Facebook นะครับ ยินดีด้วยคุณคือผู้โชคดีได้รับรางวัลเงินสด 10,000 บาท หากต้องการรับสิทธิ์ให้ส่งข้อมูลกลับมาหาเราดังต่อไปนี้ 1. ชื่อนามสกุล 2. เลขบัตรประชาชน 3. วันเดือนปี ที่อยู่ แล้วก็จะมียินดีด้วยคุณคือผู้โชคดีรับรางวัลเงินสด 10,000 บาทถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนทำยังไง
ไม่ตอบกลับ
ทำไมถึงไม่ตอบ
เพราะว่ามันดูอันตรายเกินไปค่ะ
และอีกคน
ไม่ตอบกลับเหมือนกัน
ไม่ตอบกลับเหมือนกัน ทำไม
เพราะว่ามันไม่น่าเชื่อถือและมันต้องกรองข้อมูลส่วนตัวมันทำให้ปลอดภัย
ถูก ต้อง สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติก็คือหากนักเรียนได้รับข้อความดังกล่าวนะครับยังไม่ควรปฏิบัติตามข้อความที่ได้รับนักเรียนควรพิจารณาข้อมูลมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ โดยปรึกษาครูผู้ปกครองเมื่อรับข้อความจากบุคคลที่เราไม่รู้จักนะครับ ต่อไป ความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัล ความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัลมีอะไรบ้าง มีสามข้อนักเรียนอ่านได้ไหม ข้อหนึ่งคืออะไร
พลเมืองดิจิทัลจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง
สอง
ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน
สาม
ความรับผิดชอบต่อชุมชน
มีสามข้อเพื่อให้สังคมมีความสงบสุขเรียบร้อย โอเค ไปต่อนะครับ ความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัลหนึ่งต่อตนเอง อะไรบ้าง ความรับผิดชอบต่อตนเองคือการใช้รักษาตนเองให้มีความปลอดภัยทั้งด้านสุขภาพร่างกาย ทรัพย์สิน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และข้อมูลส่วนบุคคล ต่อครอบครัวและเพื่อน อะไรบ้าง ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน คือการช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ ให้กำลังใจ รับฟังปัญหาและแบ่งปันความรู้ช่วยกันสอนใช้อุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ทำกิจกรรมร่วมกัน และปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพและจริงใจ ต่อชุมชนคืออะไร ต่อชุมชน ความรับผิดชอบต่อชุมชน คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน กฎหมายและการไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น โอเค ตัวอย่างนะครับ ความรับผิดชอบของพลเมืองที่ดิจิทัลที่ดีนะครับ นี่ ที่หนึ่งคือความรับผิดชอบต่อตัวเอง จอห์นตั้งรหัสผ่านในอีเมลเป็นทั้งตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษให้มีความยากเพื่อป้องกันการถูกโจรข้อมูลไปใช้ในเรื่องที่ไม่ดี ถูกไหม
ถูก
ถูก ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน เก่งและแก้วเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องการสร้างตัวละครจากโปรแกรม Scratch เก่งสร้างตัวละครเคลื่อนที่ได้ไม่ได้จึงให้แก้วมาช่วยสอน ความรับผิดชอบต่อชุมชน นิดให้นิดใช้คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดสืบค้นงาน หลังจากใช้งานคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อย นิดปิดเครื่องและถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ที่เลิกใช้งานแล้ว ถูกต้องไหม
ถูก
เก่งมาก ต่อไปกิจกรรมเราไม่ต้องทำดีกว่าครูจะให้เราเล่นเกมแล้วกันนะครับ
เย้
โอเคเปิดคอมพิวเตอร์กันหรือยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว เปิดแล้วจากนั้นครูอยากให้นักเรียนเขียนว่า Interland I N G นี่เขียนตามนี้นะคะ I N G E R เจอกันหรือยังครับ
เจอยังไม่เจอค่ะ
ยังไม่เจอนะครับ เขียนว่า Interland ภาษาอังกฤษก็ได้
เจอแล้ว
หรือจะเป็นภาษาไทยก็ได้ จากนั้นเรามาดูตรงนี้ เห็นเหมือนของคุณครูไหม
เห็นค่ะ
กดเข้าไปเลย รอโหลดสักครู่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Interland ดินแดนมหัศจรรย์ เราจะกดข้ามเลยก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นี่
กดสีอะไรคะ
อะไรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตามบูเลยนะครับ
แดง
ไปกดไปลุย มันมีเรื่องให้ด่านหลายด่านเลยนะครับนี่
เล่นด่านไหนก่อนคะ
ภูเขาแห่งความใส่ใจ
แดงสีแดง
หอคอย อาณาจักร นี่
ด่านไหนก็ได้เหรอคะครู
เราจะให้ด่านที่เหมือนที่เราเรียนนั่นคือนี่ด่านนี้เลย
สีแดงเหรอ
อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวง ใช่ สีแดง
กดเลยไหมคะ
กดไปเลย ลุยกันเลย เราทำพร้อมๆกัน ถ้าเราทำเสร็จในหมดในด่านเราจะได้เกียรติบัตรไปด้วย นี่ด่านแรก วิธีการเล่นก็คือเนี่ย
อินเตอร์แลนด์ เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและเรื่องสมมุติ
นี่เราจะกดข้ามเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้เข้าเกมไปเลย หน้าตาของเกมก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีลูกศรซ้ายขวา เราให้อ่านข้อความก่อน คุณได้รับอีเมลที่มีหัวข้อชื่อเรื่องตลกๆ ซึ่งเป็นกลโกงแน่นอน เล่น ข้อหนึ่ง คุณได้รับอีเมลที่มีหัวข้อชื่อเรื่องตลกๆเป็นกลเกิน กดซ้ายขวานี่ ซ้ายขวาจะมีคำที่เราต้องตอบนะครับ ถ้าสมมติว่า เมื่อคุณได้รับอีเมลที่มีหัวข้อชื่อเรื่องตลกๆซึ่งเป็นกลโกงแน่นอน ไม่คลิกลิงก์ใดๆหรือทำเครื่องหมายว่าเป็นสแปมถูกหรือไม่ ถ้าถูกเราเลือกถูกตรงนี้ กดปุ๊บดูว่าจะถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกได้30คะแนน ต่อไปนะครับ ภายใน15วิอีเมลใดเมื่ออีเมลของคนมีตัวตนจริงๆ เลือกคำตอบ นี่ อย่างนี้
ถูกต้องค่ะครู
นี่อีเมล ปึ๊บ
ผิดค่ะครู
ถูกหรือเปล่านะผิดเวลาผิดก็จะเป็นแบบนี้ มันจะตก แล้วจะให้เรามาทำใหม่ ถูกหรือเปล่า อันนี้ถูกหรือเปล่า ผิดอีกแล้ว ถ้าผิดเราก็จะต้องทำใหม่อีกครั้งนะครับ นี่เหลือแค่อันเดียวไป ถูกต้องครูอยากจะให้นักเรียนไปเล่นให้ครบ แล้วก็ พอเวลาเราครบใช่ไหม เราจะมีเกียรติบัตรให้ด้วย แล้วก็อาจจะให้นักเรียนมาส่งให้ครูด้วยเกียรติบัตรนั้น โอเค แล้ววันนี้จบกันเพียงเท่านี้นะครับที่คุณสอน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ